สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Relsuke's Gamer วันนี้มาอยู่กับเราในเกม Line Gundam War ใน ไอ ดี รองของผม ในวันนี้เราจะมาทำอะไรกันในคลิปนี้ วันนี้เราจะมาสุ่มกาชากัน ซึ่งกาชาที่เราจะมานำเสนอทุกคนในวันนี้ก็คือ Two Festival Limited Unit นะครับ เป็นกาชาใหม่นะครับของเดือนที่แล้วเนาะ ซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับ แสดงว่าผมเนี่ยได้ทำการเปิดกาชานี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งกาชานี้เป็นในลักษณะของตู้กาชา Combination Combination หมายความว่ายังไง เป็นตู้กาชาหุ่นนะครับ หรือ Mobile Suit แบบใหม่ เป็นแบบที่เราสามารถเปิด on off หุ่นได้นะครับผม ถ้าเราเปิด on นะครับ หุ่นเนี่ยจะแปลงร่างให้เราอัตโนมัติ จะแปลงร่างไปข้างหน้าแล้วก็แปลงร่างกลับได้อัตโนมัตินั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการที่เราปล่อยออโต้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ เวลาเราจะเปิด on เนาะ เราก็จะเป็นลักษณะแบบว่าเราไม่ว่าง เราทำนู่นทำนี่อยู่ เราก็เลยเปิดออโต้นั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็เป็นผมนะครับที่เปิด on ไว้ ส่วน off เนี่ยเป็นการที่คุณใช้มือเลื่อนนะครับ เลื่อนสไลด์ให้หุ่นเนี่ยแปลงร่างด้วยตัวของคุณเองเนาะ โอเค ก็ก่อนที่เราจะมาเปิดตู้กาชากันนะครับ เดี๋ยวเรามาชำระล้างเกลือกันก่อนเลยเนาะ ซึ่งโลแรกสำหรับการชำระล้างเกลือก็ออกมาเลยนะครับ สามดาว ผมมองว่า โอ้โห กดดวงตั้งแต่ต้นเลยนะ ก็เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะครับว่า สอง สาม สี่ ห้า นะครับ จะมี สาม ดาวหรือ สี่ ดาวออกอีกไหม ยังรอดอยู่นะ แต่เมื่อกี้ผมมองว่ามันก็กดไปแล้วนะ หนึ่งกลุ่มนะ จริงๆคือมันการที่เรามาชำระล้างเกลือแบบนี้มันก็เหมือนแบบว่าเอาโชคร้าย โชคร้ายของการที่เราจะไปเปิดหุ่นนะครับ ให้มันลดลง เออ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องลองดูนะครับว่าโชคของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะ แต่เมื่อกี้มาอีกแล้ว โอ้โห ทุกคน สามดาวรัวเลยฮะ ทุกคนคิดว่าไง ผมมองว่ารอบนี้เกลือนะครับผม ไม่รู้นะว่าจะเกลืออย่างที่ทุกคนเดาหรือเปล่านะ แต่ผมมองว่ามันเกลือนะ เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับ การที่เราเอามาล้างแบบนี้เหมือนแบบว่าตู้มันก็แบบอาจจะมีการเคลื่อนนิดนึงนะ แต่มันก็คงไม่เกี่ยวหรอกมั้งทุกคนใช่ไหม มาครับ ก็เรทนะฮะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับตัว Combination แล้วก็ หุ่น ห้า ดาวสายเลอ่าเป็นลักษณะของ Lethal นะครับผมตัวใหม่นะ นี่เลยนะครับมีทั้งตัวใหม่ทั้งตัวเก่าในตู้นี้ที่มีการเพิ่ม rate นะ แต่เท่าที่ผมเห็นนะตัวที่มันเพิ่ม rate นะครับ ก็น่าจะเป็นหุ่นซีรีส์เดียวกันนะครับจากกันดั้มบาบาทอสนั่นเอง ก็ไม่รู้นะครับว่าเราจะดวงดีได้สักตัวในหน้าตู้นี้ไหมทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงนะ โอเคยกเลิกห้าครั้งนะครับและเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะ โอเคครับทุกคนขึ้นสี่ดาวโอเวอร์นะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าคุณเนี่ยมีโอกาสได้สี่ดาวมากกว่าหนึ่งตัวนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้มากกว่าหนึ่งตัวคำว่ามีโอกาสกลับได้แน่ๆอย่างที่ผมเคยบอกทุกคนไปว่ามันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น ต้องจับใจความดีๆนะครับ โอเคมา หนึ่งตัวสองตัว สามตัว สี่ตัวห้าตัว ห้าดาวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เอาด้วยสี่ดาวห้าตัวนะครับ ไม่ออกห้าดาวมาเลยวะทุกคน ไม่ <laughs> เป็นไรครับไม่เป็นไรนะ มันไม่ออกให้เรานะฮะก็ แอบเสียใจนิดๆนะครับผมแต่ก็เสียใจเยอะอยู่นะเออ มีแต่หุ่นเก่าๆนะฮะมันไม่ใช่หุ่นเต็ดอะไรนะที่ออกไปเมื่อกี้มันเป็นหุ่นเก่าที่สามารถหาได้ตามตู้กาชาแล้วก็ตั๋วกาชานั่นเองนะครับ อื้อหือ เจ็บเลยนะทุกคน มีแต่หุ่นเก่าๆทั้งนั้นเลยนะ สี่ดาวมาห้าตัวเนี่ยผมคิดไม่ออกเลยว่าผมจะเอาตัวอะไรวะทุกคนเอาไปทำเป็นปกคลิปดีนะ เออนะครับน่าจะเอาเป็น อืม คิวเบเล่แดงไหม ไม่รู้นะฮะก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับผม โอเคเลยนะก็เดี๋ยวเรามารับรางวัลเพย์แรงกันหน่อยละกันนะครับผมก็ได้ไปยี่สิบเพชรนะครับ เดี๋ยวเรามารับรางวัลตรงนี้ด้วยนะทุกคนอย่าลืมมารับรางวัลกันนะครับผมคือเนี่ยผมก็ดองเอาไว้นะทุกคนไอ้กล่องอะไรพวกเนี้ยก็ดองๆเอาไว้นะฮะว่างๆก็มาเปิดนะฮะก็น่าจะได้เอาไปลงนอกคลิปนะครับพวกสายฟ้าเนาะคือผมนะครับเป็นคนคนหนึ่งนะที่ ใช้สายฟ้าได้อย่างคุ้มค่ามากๆเลยนะถ้าเป็น ไอ ดี หลักนะทุกคนผมจะเอาไปอัพเวอร์ชันหุ่น ถ้าเวอร์ชันหุ่นพึงพอใจกับผมแล้วผมก็จะเอาไปหาพวกเงินหาพวก อี เอ็กซ์ พี อัพตัวอื่นต่อนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ในลักษณะของแบบว่าคุณจะวางแผนชีวิตยังไงเนาะเดี๋ยวเรามา พี วี พี ย้อมใจกันกับการเปิดตู้กาชาครั้งนี้ ก็เอาเป็นคนแรกเลยแล้วกันนะเขาจะเป็นคู่แข่งของผมนะครับในคลิปนี้นะ มาลุ้นกันนะครับว่าเราจะชนะเขาได้ไหมนะทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ผมชนะเขากันด้วยนะครับ ผมก็เปิดคูณสองไว้นะ ตอนนี้นะสำหรับ ไอ ดี รองนะครับ เรียบร้อยนะฮะ เราก็ชนะเขาไปได้ด้วยดีนะครับผม หุ่นเขาเนี่ยก็มีแต่หุ่นเก่าๆนะ ทุกคนลองดูนะเมื่อกี้นะ เออ หุ่นเก่าที่สามารถใช้งานได้นะฮะ ก็มีเยอะนะครับ แต่ว่าตัวพวกนั้นคือถ้าเราโมดีๆ หรือว่าอัพเลเวลหุ่นอะไรดีๆ มันก็สามารถใช้ได้ในบางกรณีนะครับ มาครับ สำหรับคนต่อไปเลยนะ ไม่รู้นะครับว่าเราจะสามารถชนะเขาได้ไหมนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตา เรียบร้อยก็สามารถชนะเขาได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่คนสุดท้ายกันนะครับทุกคน สำหรับคนสุดท้ายนั้น เราไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าเราจะชนะเขาได้ไหมนะ เออ ก็ต้องลุ้นอีกแล้วนะครับผม ผมว่า น่าจะแพ้นะทุกคน เห็นคนสุดท้ายเนี่ยร้ายกาจเสมอนะ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว แล้วแต่ดวงนะฮะ จริงๆแล้วก็แล้วแต่หุ่นด้วย จริงๆผมอยากจะลองด้วยแหละ เออ นะครับผม การที่เราอยากจะลองอะไรบางอย่างเนี่ย มันก็ ทำให้เรามีบทเรียนนะ ว่าอย่าไปลองมันอีกเลยนะครับผม สำหรับคนนี้ เออ เรียบร้อยแพ้ไปนะผมก็ไม่ซีเรียสนะทุกคน เกมมันมีแพ้มีชนะอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ อย่าให้เกมเล่นเรานะ อย่าหัวร้อนอะไรแบบนี้นะฮะ เออ ก็ค่อยๆเล่นไปนะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับการสุ่มกาชา สำหรับการ พี วี พี ให้ทุกคนได้ดูนะครับผม เป็นไงบ้างฮะ ทุกคนมีใครที่แบบใช้สูตรยกเลิกนะครับ ไม่ใช่สิ ใช้เทคนิคสิเนาะ ไม่ใช่สูตรเนาะทุกคน ใช้เทคนิคยกเลิกแบบผมบ้างนะครับ ถ้ามีก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราถึง สองพัน Subscribe กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่แวะเข้ามารับชม